นี่คือ The Tower หกร้อย สีใหม่จาก Thermaltake ครับ กับสี Mint Strawberry ครับ สำหรับ The Tower หกร้อย เนี่ยจริงๆแล้วมีออกมาสักพักแล้วและเราเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ แต่รอบนี้มาพร้อมกับสีใหม่ Mint Strawberry และต้องบอกว่านอกจากสีนี้แล้ว จริงๆ The Tower เนี่ยมีหลากหลายสีมากเป็นหลัก สิบ สีเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับเคสตัวนี้ดีไซน์เด่นๆ คือสามารถวางตั้งและวางนอนแบบนี้ได้นะครับสำหรับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นยังไงบ้างเราไปชมกันครับเอาละเรามาดูรายละเอียดของเคสตัวนี้กันเลยกับ The Tower หกร้อย ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย The Tower หกร้อย มีมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเรื่องของสีครับ ตัวนี้คือสีใหม่ Mint Strawberry และนอกจากนี้สีอื่นๆ บอกได้เลยว่ามีเยอะมาก ผมคิดว่าน่าจะหลัก สิบ สีถึงได้อะนะครับอ่ะเรามาดูกันกับ The Tower หกร้อย สี Mint Strawberry นะครับ เริ่มจากดีไซน์เคสตัวนี้ก่อนนะครับ จะเป็นลักษณะผมเรียกมันว่ากระสวยอวกาศนะครับ สามารถตั้งนอนแบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะตั้งเป็นแบบทรงแนวตั้งก็ได้ แต่ว่าในเรื่องของฐานนะครับ ตรงนี้ถ้าคุณจะซื้อเพื่อตั้งแนวนอนแบบนี้ครับ คุณจะต้องซื้อฐานแยก ต่างหากนะครับ ไม่ได้แถมมาในแพ็กเกจนะครับ โดยฐานเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับฝาเคสแบบตรงรุ่น ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฝาเคสแบบนี้ สามารถแกะถอดออกแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่เมื่อคุณซื้อแพ็กเกจแบบนี้มันก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ พร้อมกับฝาเมื่อสักครู่ และดูสีครับ อย่างที่บอกไปครับ สีต่างๆเยอะมาก นี่แล้วเขาก็จะแต้มดำๆตรงนี้นะครับ เป็น Mint Strawberry และสีอื่นๆครับ เป็นไงครับ สิบ สีเลือกได้เลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้ขาเดิมๆเดี๋ยวเราให้ดู เขาจะมีขาเดิมแบบนี้นะครับนี่ อันนี้คือขาแบบเดิมที่ติดมากับเคสเพื่อวางเป็นแนวตั้งเนาะ อ่ะ ก็จะทำการขันน็อตตรงนี้ อ่ะ เท่านั้น โอเค ผมประกบคืนก่อน สำหรับเคสตัวนี้ฝาด้านหน้าจะเป็น temper นะ มีทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ หลักๆแล้วชิ้นตรงกลางนะครับ ความหนาอยู่ที่ สามมิลลิเมตรทุกชิ้น เราก็กดออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็เอาออกมา เป็นฝาใสนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ กรองแสงด้วยนะ เป็นแบบใสๆเลยนะฮะ โชว์ฮาร์ดแวร์ภายในแบบเต็มๆ ตรงขอบก็จะเป็นสีมิ้นท์และสังเกตนี่ เขายังมี detail ตรงนี้นะ ด้านในตรงนี้ที่เป็นเหล็กก็จะเป็นสีสตรอเบอรี่ ส่วนอีกสองชิ้นก็สามารถงัดได้เลยครับ เหมือนกันครับ โซนที่เป็นเหล็กก็จะเป็น สีสตรอเบอรี่แบบนี้ฮะ สีชมพูอมแดงๆหน่อย อืม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวมิ้นท์เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะฮะ โดยองค์ประกอบภายในแน่นอนครับ ด้วยไซส์ของเคสก็จะเป็นขนาด Mid Tower นะครับ แต่รองรับฮาร์ดแวร์ตัวใหญ่ๆได้เลย อย่างเช่น ในส่วนของชุดน้ำ นะครับ รองรับได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ สำหรับชุดน้ำเนี่ย ถ้าคุณติดตั้งหม้อน้ำที่ ผมเรียกว่าด้านบนแล้วกันนะ เพราะว่าเราวางแนวนอนแล้วนะครับ ถ้าติดตั้งหม้อน้ำที่ฝั่งนี้มันก็จะเป็นขนาด สี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้ อย่างนี้เราติดตั้ง สองร้อยสี่สิบ มิล ตรงนี้มันสามารถทะลุเข้าไปได้อีกนะ ตรง cover power supply นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็ยังติดตั้งชุดน้ำปิดได้ คุณเลือกติดตั้งด้านล่างหรือด้านบนได้เลยนะครับ ก็คือถ้าคุณทำเป็นแนวตั้งเนี่ยซ้ายหรือขวาได้ทั้งหมด แต่ฝั่งนี้สามารถติดตั้งไซส์และขนาดได้ที่ สามร้อยหกสิบ มิลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งของการ์ดจอนั่นเอง ส่วนการ์ดจอแน่นอนครับ คุณสามารถติดตั้งเข้ากับ Riser Card นะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถโชว์การ์ดจอเป็นแนวแบบนี้ได้นะครับ อันนี้แบบติดแนวมาตรฐาน แต่เขาก็จะมีอุปกรณ์ bundle ที่แถมมาให้นะครับ เพื่อเป็นชุดยึด Riser Card ด้วยนะครับ อ่ะ เราให้ดูแล้วกัน เขาจะมีชุดสำหรับการติดตั้งการ์ดจอแนวตั้งแบบนี้นะครับ พร้อมกับพวกชุดค้ำการ์ดจอ อ่า มาให้เสร็จสรรพนะครับ แล้วก็ตัว expansion เนี่ย ตรง bracket ตรงนี้คุณสามารถกลับด้านได้ ดีไซน์ก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการติดตั้งได้พอสมควรนะครับ ทีนี้ชุดลมคุณสามารถติดตั้งขนาด สองร้อยสิบมิลลิเมตรได้ถ้าคุณจะใช้ชุดลม และในส่วนของการ์ดจอครับ เป็นการ์ดจอแบบ สาม พัดลมนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้การ์ดจอที่มันยาว เราจะสามารถถอดตัว bracket ตรงนี้เป็น cover นะ ที่อยู่ฝั่งใกล้ๆกับ power ตรงนี้นะครับ คุณสามารถถอดได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ถอดไม่ต้องการถอดปกปิดให้สวยงามเนี่ย ไซส์ขนาดการ์ดจอยาวไม่เกิน สองร้อยแปดสิบ มิล คุณจะไม่ต้องถอดตัว bracket นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันยาวเกิน สองร้อยแปดสิบ มิล คุณแค่ถอดมันออก คุณก็สามารถติดตั้งการ์ดจอไซส์ยาวๆได้แล้วนะครับ ซึ่งรองรับเอายาวแบบสุดเคสเลยนะ ประมาณ สี่ร้อย มิลลิเมตรเลย การ์ดจอ สี่ร้อย มิลก็โคตรใหญ่เลยนะ <laughs> Power ก็ใส่ติดตั้งมาตรฐานได้นะครับ Power จะอยู่ฝั่งนี้ และเมนบอร์ดครับก็รองรับมาตรฐานใหญ่สุดคือ เอ ที เอ็กซ์ ไซส์มาตรฐานนั่นเองนะครับ อ่ะ ส่วนพวกฝาตรงนี้ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ มีแผ่นกรองฝุ่นให้ด้วยนะด้านใน ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากจะถอดเปลี่ยนนะครับ เขาก็ยังมีตัว part ที่เปลี่ยนให้เอาไว้ทำอะไรครับ ก็เอาไว้สำหรับการติดตั้งจอขนาดเล็กตรงนี้ได้ แต่จอไม่ได้แถมนะครับ riser card ก็ไม่ได้แถมนะครับ คุณจะต้องซื้อแยก เอ่อ ไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดเก็บสายเลย พื้นที่เยอะมากๆ แล้วก็พัดลมนะครับ เขาแถมมาให้แล้วจำนวน สอง ตัวแบบไม่มีไฟเป็น ซี ที นะครับ ซีรีส์ ซี ที ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรจำนวน สอง ตัวด้วยกัน รอบสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบด้วยกัน และด้านบนก็จะมี front panel นะครับ หลักๆก็จะเป็นปุ่ม power ปุ่ม reset แล้วก็ ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ audio jack ที่เป็นไมค์เป็นหูฟังแยกกันนะครับ ขนาด สามจุดห้า มิล แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มากถึง สี่ พอร์ตด้วยกัน อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ ภายด้านหน้าเคสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวางแบบตั้งดูนะครับ แล้วก็มาดูพื้นที่ด้านหลังเคสนะครับ เพราะว่าถ้าวางนอนเนี่ยจะดูหลังเคสยากมากๆ มาเดี๋ยวผมขอปิดเครื่องแล้วก็ เปลี่ยนอุปกรณ์เล็กน้อยครับ เราหมุนมาให้ดูนะนิดนึง เมื่อคุณถอดฝาที่ผมเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย คุณจะพบกับด้านล่างแบบนี้ครับ คุณจะต้องใส่มันกลับเข้าไปเนาะนี่คือขาวางครับ อ่ะ เราจัดการก่อน ผมก็ขันน็อตคาเอาไว้เนาะ ป้องกันการสูญหาย เมื่อเราขันเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือแผ่นกรองฝุ่นเดิมๆนะที่เขามีให้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แค่นี้เรียบร้อย เมื่อคุณติดตั้งฐานตรงนี้เรียบร้อย คุณก็สามารถวางตั้งได้แล้ว เรา วางเป็นแนวตั้ง ปั๊บให้ดูฐานกันก่อน นี่คือขาลักษณะขาจะเป็นพลาสติกนะ แต่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ เหนียวมาก แล้วก็จะมีนี่ยางรองตรงนี้ให้สองฝั่งเลยนะ เพื่อป้องกันการลื่นไถลของตัวเคส และก็ตรงนี้ครับที่ฐานก็มีให้แล้วก็จะมีตัว เขาเรียกว่ากันลื่นตรงนี้อีกเออก็แน่นอนว่าคุณตั้งแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะไถลร่วงอ่ะเออ แล้วก็ด้านล่างก็มียางรองอีก เพื่อไม่ให้มันลื่นไหลนะ วิธีการประกอบก็แค่กดลงไปเลย เพราะว่ามันเป็นแบบสลักแค่นั้นเอง โอเค เรามาดูกันต่อครับ ก็สำหรับ part ต่างๆเนี่ยสามารถถอดได้แบบไม่ต้องขันน็อตเลยนะครับอ่ะเริ่มจากด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างตรงนี้ที่เป็นจุดติดตั้งหม้อน้ำนะครับ หรือพัดลมก็แล้วแต่นะครับ คุณสามารถเอาออกได้เลยนะครับ มันเป็นแค่แม่เหล็กกับสลักแค่นั้นเอง แล้วก็มีแผ่นกรองฝุ่น สามารถรื้อถอดไปล้างทำความสะอาดได้เลย ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถนี่ เป็นแม่เหล็กแบบนี้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อให้ดูเรื่อยๆนะนี่อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการติดตั้งพัดลมหรือหม้อน้ำได้ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นฝั่งการ์ดจออย่างเงี้ย หม้อน้ำใหญ่สุดคือ สามร้อยหกสิบ มิลนะครับ คุณสามารถรื้อตัวชุดติดตั้งเนี่ยออกมาประกอบก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็รองรับ สี่ร้อยยี่สิบ มิลใหญ่สุด ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรง cover power supply เนี่ย สามารถติดตั้งพัดลมได้อีกนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าคุณติดตั้งพัดลมตรงนี้นะครับ ตัว ฝั่งสายยางเนี่ยอาจจะขึ้นไปอยู่ข้างบน เพื่อให้มันไม่เกะกะนะและขวางทางลมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฝา ให้ดูทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะมองเห็นเรื่องขององค์ประกอบในการจัดวางได้ชัดเจนมากขึ้น ด้านบนครับ งัดออกเช่นเดียวกันครับปึ๊บ นี่ก็จะเป็นฝาพร้อมกับแผ่นกรองฝุ่นด้วย และสังเกตครับตรงนี้คือช่องในการลอดสายนะจะอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเสียบสายใดๆก็ตามเมาส์คีย์บอร์ดหรือ external hard disk นะครับสายแลนสายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะต้องรื้อฝานี้ออก หรือจะมีการถอดเข้าถอดออกเนี่ยคุณจะต้องเอาฝานี้ นะครับและจัดรวบเพื่อให้ออกที่ช่องนี้นั่นเองนะครับก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงในการถอดเข้าถอดออกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียบแล้วใช้ยาวๆเนี่ยก็จะสะดวกกว่า ด้านบนครับอย่างที่บอกไปพัดลม นี่คือพัดลมขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล สองตัวเป็น ซี ที Series นะครับ ไม่มีไฟรอบสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย รอบอย่างที่บอกไป เราหมุนมาที่ด้านหลังดีกว่านะฮะ ด้านหลังปึ๊บ นี่คือด้านหลังเคสพบกับแผ่นกรองฝุ่น ไม่ต้องขันน็อตเหมือนเดิมครับ มันเป็นแม่เหล็ก แค่นั้นเลย ง่ายมากอันนี้ คุณสามารถติดตั้งพัดลมได้อีกนะ พื้นที่การติดตั้งเยอะมากนะครับ พัดลมได้สองตัวนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ งัดออกมาแค่นี้เลย มันเป็นแค่สลัก จะเป็นสีมิ้นท์ทั้งหมดนะ ทั้งแผ่นเลย ส่วนเหล็กข้างในเนี่ยจะเป็นสีสตรอเบอรี่ เออ ดีไซน์เก๋ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นชุดติดตั้งฮาร์ดดิสก์สามารถรื้อถอดได้นะครับ คุณจะติดตั้ง สองจุดห้า สอง ตัวก็ได้ หรือถ้าเป็นขนาด สามจุดห้า ได้ หนึ่ง ตัว และถ้า สองจุดห้า ไม่พอครับ ติดที่ตรงนี้ได้อีก หนึ่ง ชุด เวลาคุณจะเปลี่ยนชุดน้ำชุดลมก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้ช่องเปิดกว้าง หรือเปลี่ยนง่ายไม่ต้องถอดบอร์ดออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดเก็บสายครับ โอ้โห บอกเลยว่า กว้างมากครับ ผมให้ดูมันกว้างแค่ไหนนะ เนี่ย สองนิ้วผมเหลือๆ เนี่ย เอามาทาบนะ เราไม่ได้วัดให้ดูแต่ผมบอกเลยว่ากว้างกว่าเคสทั่วๆไปแน่นอนนะครับ ถึงขนาดว่าชุดลมใส่ความสูงได้ สองร้อยสิบ มิลอ่ะ เออ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเหลือๆเลยครับ แล้วก็ยังมีพวกกริปนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เขาเรียกว่าเป็นตัวล็อกอ่ะ เป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะ เนี่ยคุณสามารถรวบเก็บสายที่ขอบทั้งสองฝั่งได้เลย พื้นที่การจัดเก็บสายมีเยอะมากๆนะครับ ด้านล่างตรง cover power supply เนี่ย ตรงเนี้ยก็ยังเหลือนะ เออ power ก็ใส่ไซส์มาตรฐานได้เลย สองร้อยยี่สิบ มิลแบบนี้สบายๆนะ จบไปแล้วนะครับกับ The Tower หกร้อย จาก Thermaltake ครับ ก็โดยรวมเนี่ยเป็นเคสที่มีดีไซน์ผมเรียกมันว่ากระสวยอวกาศนะครับ สามารถตั้งนอนแบบนี้ก็ได้ หรือจะตั้งแบบแนวตั้งปกติก็ได้นะครับ รองรับฮาร์ดแวร์ไซส์ใหญ่ๆ อย่างเช่นชุดลม สองร้อยสิบ มิล การ์ดจอ สี่ร้อย มิล โดยการถอด bucket ในส่วนของ cover power ออกนะครับ แล้วก็ชุดน้ำปิดรองรับไซส์ใหญ่สุด สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ก็ถือว่าเป็นเคสคอมพิวเตอร์ที่สามารถรองรับฮาร์ดแวร์ตัวท็อปๆได้นั่นเอง และที่สำคัญครับ เรื่องของ Airflow การจัดเก็บสายต่างๆ ไม่ต้องห่วงพื้นที่เหลือเยอะมากๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจเคสตัวนี้นะฮะ สีใหม่ รวมไปถึงสีอื่นๆ เพื่อนๆ สามารถไปดูที่เว็บไซต์กันได้ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ